พัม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 บรรยากาศครับกับเป็ดนะครับพี่น้องเดินรอบหน่วยเลยครับรอบศูนย์การเรียนรู้ของเรานะครับฮะนี่ หิวจัดต้องมากินหยวกกล้วยเป็น เป็นนี่เลยนะฮะอย่างที่ท่านเห็นเลยครับเป็นต้นเลยครับนี่ นู่นครับนานเห็นไหมฮะฝั่งนี้ก็เรากำลังปรับปรุงแปลงผักครับพี่น้อง จะทำเป็นรอยยางก็จะเป็นแปลงผักครับ มันจะง่ายกว่ากันครับง่ายกว่าการดูแล โดยใช้รถพรวนดินนะครับนะฮะเป็ดของเรา เนี่ย นี่ฮะ เดินตอนบ่ายๆครับ ตัดหญ้าก็ให้เขากินสิ่งยงเศษหญ้าครับพี่น้อง นี่ฮะ เนี่ย เป็นสีขาวทั่ว บริเวณ ศูนย์ของเราเลยนะครับนู่นฮะ ส่วนไม้ทางนี้ก็จะเป็น นี่ไก่ดำภูพานของเรานะครับ ไม่ใช่ไก่ขาวนะครับดูครับดูเขาไก่ดำนะครับเนี่ยไก่ดำภูพานชัดๆนะครับแต่เป็นสายพันธุ์ สายพันธุ์สองครับไก่ดำภูพาน ขาแต่ขนนะครับ รุ่นแรกจะเป็นตัวดำเนื้อดำดำหมดทุกอย่างนะตัวนี้จะขนขาวนี่ก็ใช่นะฮะ เราปล่อยอิสระเลยครับ นี่ทั้งเป็ดทั้งไก่อยู่ด้วยกันได้ ต่างสายพันธุ์ แต่อยู่ร่วมกันได้นะ นู่นครับ เจ้าไก่ดำ คุยเขี่ยขี้วัวนี่แหละ <laughs> หากิน ขี้วงขี้วัว ไล่ๆกันนะครับเป็ดรุ่นนี้กับไก่ นี่ ส่วนนี้ก็บอกกบของเราครับ กบอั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 บ อับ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  กบ เลี้ยงบ่อเลี้ยงกบในบ่อพลาสติกครับเวลาเราจะเปลี่ยนน้ำถ่ายน้ำใช่ไหมฮะตรงมุมขยุมขยุมนะฮะตรงพลาสติกขยุมเราก็จะเอาลง แล้วก็ ปล่อยน้ำออกตรงนั้นนะครับพี่น้องล้างทำความสะอาด วันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ มาดูต่อไปครับ นี่คือบ่อปลาดุกนะฮะ บ่อปลาดุก บ่อพลาสติกนะฮะ บ่อพลาสติก เราใช้จอกใช้แหนไปที่อยู่อาศัยของเขา ส่วนที่ว่างๆก็ไปให้เป็นที่ให้อาหาร นี่ก็เหมือนกันก็นี่บ่อปลาดุก บ่อนี้เป็นบิ๊กอุยอันนั้นเป็นรัสเซียครับ ดูใกล้ๆนะครับความโต บอกว่ามันโตไวจริงๆครับรัสเซียเนี่ยบอกว่าไวจริงๆนี่ยังไม่ถึงสองเดือนแล้วครับโตเบ้อเร่อเลยฮะสองสองดูเอา คือมาไหมเนี่ย เห็นไหมฮะเห็นไหม เห็นไหม เล่นน้ำนะ ตัวเบลอเบล่าเลยฮะยังไม่ถึงสองเดือนนะครับ ให้อาหารปลาดุกเล็กอยู่ครับตอนนี้ พอมันครบสองเดือนย่างเข้าเดือนที่สามเราก็ต้องให้เป็นอาหารเป็นอาหารเม็ดใหญ่เม็ดกลางครับเม็ดกลางกับเราค่อยเป็นเม็ดใหญ่ครับเลี้ยงตามสเต็ปก็เหมือนเราเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกแล้วครับ ว่าโปรตีนอะไรต่างๆมันจะตอนเป็นเด็กมันจะต้องมากหลังจากเริ่มโตเริ่มโตก็ลดลงลดลงนะฮะ ก็เข้าอาหารปกติ บรรยากาศของเราเนี่ยต้นพริกกิ้งก้าเห็นไหม เนี่ยพริก ก็ได้ปุ๋ยจากปุ๋ยไส้เดือนบ้างอย่างที่ผมลงคลิปไปครั้งก่อนๆนะครับเป็นปุ๋ยไส้เดือนนะแล้วก็ มูลสัตว์ทั้งหลายหลายขี้กงขี้ไก่ขี้วัวครับใส่ได้ครับเนี่ยพริกเนี่ย ดอกก็เริ่มออกอีกแล้วครับดกดกครับเห็นไหม นี่ก็มะเขือครับกินสดๆเลยนะพี่น้องเนี่ย กินได้เลยเพราะเราปลอดสารครับ ปลอดสาร ปลอดสารครับ สดๆเลย นี่แกงหอยครับแกงหอยขมนะ ใบชะพูแกงหอยขมเมี่ยงนะ เชิญชมครับ หรือพัฒนาการหรือพัฒนาการที่สีของเราครับ ก็จะประมาณนี้เนี่ยมะเขือครับลูกเบลเลอร์เลยใช่ไหมฮะ ใหญ่มาก ใส่นะ ไอ้นะแกง เขียวเขียวนะ เขียวหวานหวานเขียวนั่นนะครับ มันเรียกไม่ถูกไม่คนไม่คนไม่ใช่ทำกับข้าวพริกดูเขาพริกดกนะฮะ ทำพริกส้มตำส้มตำเนาะ อืมหลายอย่าง อืม ผมมะเขือ โอเคครับบรรยากาศตรงนี้รู้สึกว่าจะ เริ่มร้อนครับ เดี๋ยวเราไปพาไปดู โซลาร์เซลล์สายตรงครับพี่น้องแดดไม่มีจะขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ครับ ปกติถ้าแดดมีมันก็จะขึ้นตอนนี้เราตัดระบบจาก เชื่อมแบตเตอรี่มาต่อตรงเลยครับ ก็สามารถขึ้นอยู่เหมือนกัน แต่แดดวันนี้จะขึ้นหรือเปล่าดูกันครับ เนี่ย มันทำงานนะถ้าแดดดีจะทำงานไหมเห็นไหมฮะ เนี่ยแต่พอดีแดดมันไม่มีแล้วเนี่ย เนี่ยมันทำอยู่นะฮะ เนี่ยต่อตรงเลยครับเนี่ยเห็นไหมเห็นขายกันจะๆเลยเนี่ยมานี่เลย ใช้ได้ แบตเตอรี่มันเสื่อมแล้วครับ เลยต้องต่อตรงถ้าแดดดีมันก็จะทำงานขึ้นเหมือนกันครับ สามารถ ติดตั้งได้เองได้ครับเคลื่อนย้ายได้ง่าย โดยเฉพาะปั๊มชักเนี่ยมันขีดความสามารถในการปั๊มน้ำขึ้นที่สูงไม่ต่ำกว่าสิบห้าเมตรครับสูงสุดได้สิบห้าเมตรนะ ตามข้อมูลนี่เลย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนี่ฮะ สูงอะไรสิบห้าเมตรป่ะ เนี่ย เห็นไหมฮะเนี่ยสูงสิบห้าเมตร ตันมีเลยนะเนี่ย ปั๊ม ปั๊มชักคุณสมบัติของเขาเนี่ยสูงสิบห้าเมตร ส่วนสูงทางไกลทางทางราบก็ร้อยห้าสิบเมตร เรามีแค่นี้ครับชุดแผงนี่หนึ่งตัวมอเตอร์นี่หนึ่งชุดเนี่ยปั๊มยักษ์นะครับ ติดต่อเป็นล้อเข็นก็ได้ครับ ไปทำไอ้ ทำไร่ทำสวนทำไอ้แปลงผักใน ในที่ ไม่มีไฟฟ้าครับเราเอาแค่ชุดนี้ก็พอ แต่ถ้าแดดดีโอเคเลยครับทำงานได้สบายๆ เดี๋ยวรอจังหวะแดดดีสักพักหนึ่งนะฮะมันนะจะเปิดให้ดู ไม่มาเนาะเห็นไหมมาแล้วเห็นไหมพี่น้อง เห็นไหมแดดนะฮะนี่ต่อตรงเลยครับพี่น้องเห็นไหม เนี่ย เนี่ยมันจะทำงานแล้วครับน้ำก็จะขึ้น ขึ้นแห้งขึ้นหอได้เลยครับพี่น้อง อืม พอดีวันนี้อากาศมันครึ้มๆนะครับ ครับสวัสดีครับ